สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา สมาร์ทได้ก่อตั้งบริษัท จีนี่ ออโตโมบิลเซล ในเมืองหนานหนิงกวางซี ด้วยข้อได้เปรียบของประตูสู่อาเซียน ซึ่งสมาร์ทจะสร้างธุรกิจที่ครอบคลุมการขาย การบริการหลังการขาย และการส่งออกในพื้นที่ และสมาร์ทเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ร่วมทุนระหว่าง Mercedes-Benz และ Geely โดยลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ เอ กับทาง Proton ในการต่ออายุแบรนด์ในตลาดรถยนต์อาเซียน โดยวิธีการลงนามดังกล่าวจัดขึ้นแบบเสมือนจริง โดยมี ซี อี โอ ของ Proton เอดา และรองประธานฝ่ายการเงินเป็นผู้ลงนามระหว่าง Proton และสมาร์ท โดยบันทึกข้อตกลงดังกล่าวทำให้มาเลเซียและไทยได้ใช้รถยนต์ภายใต้แบรนด์สมาร์ท รวมถึง Proton อย่างเป็นทางการด้วย ทั้งนี้ Smart One ก็มีแผนนำเข้ามาจำหน่ายในตลาดยุโรปด้วย โดยจะเริ่มขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบสาม นอกจากนี้พวกเขาเตรียมจะเปิดตัวในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีมาเลเซียและไทยเป็นศูนย์กลาง ผ่านการร่วมมือของ Proton มอเตอร์ ซึ่งจะเริ่มส่งมอบในมาเลเซียในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับตลาดอื่นๆ จะทยอยส่งมอบตามลำดับ สำหรับ Smart One นั้นจะถูกสร้างขึ้นบนตัวถัง เอส อี เอ Platform ที่เกิดจากการพัฒนาร่วมกันระหว่าง ซีค และ Volvo รวมไปถึงแบรนด์รถยนต์น้องใหม่จากไปตู โดยเป็นอีกหนึ่ง modular platform ที่สามารถยืดหดได้ จนมีทั้งหมด ห้า ขนาด และรองรับตั้งแต่รถ A segment ไปจนถึง F segment โดยในด้านขุมพลังเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังของ Smart One จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ โดยจะติดตั้งที่ล้อคู่หลัง พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมแบบ เอ็น ซี เอ็ม โดยมีความจุมากกว่า หกสิบหก กิโลวัตต์อาว โดยทำระยะทางในการวิ่งสูงสุดได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถึง สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนระบบการชาร์จไฟ การชาร์จแบบกระแสสลับ เอ ซี รองรับสูงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ชั่วโมง และการชาร์จแบบกระแสตรง ดี ซี Fast Charge รองรับสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบ นาที โดยมีหัวชาร์จแบบ ซี ซี เอส Type ทู พร้อมสายชาร์จไฟบ้านแบบโหมด สาม เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน พร้อมระบบตู้ชาร์จแบบ Smart Wall Box ที่พัฒนาร่วมกับ เอ บี บี นอกจากนี้ Smart One รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบทางตอนเหนือสุดของจีน ที่มีพื้นที่ทดสอบที่หนาวที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ในอุณหภูมิประมาณ ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส และมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง ศูนย์จุดสองเก้า และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา Smart One ได้เปิดตัวในประเทศจีนอย่างเป็นทางการไปแล้วทั้งหมด สอง รุ่น โดยมีราคาค่าตัวเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หยวน ถึง สองแสนสามหมื่น หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และตามมาในรุ่นพิเศษ Launch Edition ในประเทศอังกฤษสำหรับการเปิดตัวในประเทศไทยบ้านเรานั้น คาดว่าอย่างช้าไม่เกิน สอง ปีอย่างแน่นอน หรืออาจจะเป็นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ และรถยนต์รุ่นแรกของ Smart คงจะหนีไม่พ้น Smart One ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปในประเทศจีนและอังกฤษ ซึ่งอีกไม่นานเกินรอเราคงจะได้เจอแบรนด์นี้ในประเทศไทย แต่ที่แน่ๆ Proton เอ็กซ์ ห้าสิบ มีความเป็นไปได้อย่างมากที่เตรียมจ่อรอการเปิดตัวในประเทศไทยเช่นกันและหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ